สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดน มื้อนี้ว่าจะบ่ทำคลิปอิหยัง เพราะว่าสาวโคราชไปเรียน ก็เลยวุ่นวาย ไปโรงเรียนก็บ่ได้ถ่ายอิหยัง เพราะว่ามันเริ่มเรียนนะคะ มันก็เลยมีครูจัดระบงระเบียบอิหยังแหน่ แล้วก็ มื้อวานนี้ไปเอาหนังสือ ไปยืมหนังสือ มื้อนี้ครูก็ให้ <coughs> ช่วงเช้าก็จะเรียนภาษาอังกฤษกับวิชาสังคม สังคมก็คือหมายถึงสังคมค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายก็วิชา <coughs> นอร์ส ภาษาวิชานอร์เวย์ แต่ว่าครูเขาวุ่นวาย เหมือนปีนี้บ่ต้องใช้ iPad บ่ต้องใช้โน้ตบุ๊ก อยู่นี่เขาเอิ้น PC PC โรงเรียนเขามีให้ยืม ใช้ของไผของมัน เครื่องไผเครื่องมัน ให้มายืมให้มาใช้ ก็เลยครูก็เลยให้ตั้งโปรแกรมเข้าทีมใหม่ สรุปสาวโคราชได้ มันก็กว่าจะครบคนเนาะค่ะ ก็กว่าจะครูก็จะดูแลของเครื่องคนนู้นเครื่องคนนี้ บางคนก็อายุหลาย คืออย่างสาวโคราชอายุจะ 50 แล้ว บางคนก็แก่กว่าสาวโคราช ครูประเทศเขาดีอย่างหนึ่งคือ ใจเย็น แล้วก็บ่มีแสดงอาการหงุดหงิดใส่นักเรียนจั่งซี้นะคะ เพราะว่ามันนานาชาติเนาะค่ะ ต่างหลากหลายภาษา บางคนก็อายุหลายก็คือเขาสาวโคราชล่ะ ความจำก็บ่มี เรามาปรับข้อมูล เพราะมันเป็นเครื่องใหม่ ปีนี้ให้เครื่องใหม่เลย เครื่องไผเครื่องมันน่ะค่ะ มื้ออื่นสาวโคราชก็จะหิ้ว <coughs> โน้ตบุ๊กของสาวโคราช ของที่ครูให้มื้อนี้ไป เพราะว่ามื้อนี้สามีเขาตั้งโปรแกรมได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวสาวโคราชจะเอาไปเข้าทีม เข้าอิหยังเป็นรหัสของโรงเรียนน่ะค่ะ ข้อมูลต้อง สาวโคราชจำรหัสของปีที่แล้วบ่ได้ ก็เลยต้องให้ครูเข้ารหัสใหม่ให้ เพราะว่าสาวโคราชพยายามเข้าหลายรอบแล้วเข้าบ่ได้ค่ะ เพราะว่าจำรหัสบ่ได้ มันก็เลยต้อง เพราะว่ามันกดผิดไปสามครั้ง ก็ต้องไปให้ครูเฮ็ดให้อีกมื้ออื่น แต่แรกว่าจะบ่รบกวนครู ครูมันนักเรียนหลายแล้วจั่งซี้นะคะ แต่ว่าสาวโคราชก็ซอยครูได้หลายอยู่ เพราะว่าบางคนเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่บ่ได้ สาวโคราชไปซอยลาวเฮ็ดแหน่จั่งซี้นะคะ ก็บ่ได้ซอยหยังมากมายดอก ซอยแค่เพราะหมู่ที่ว่าเขาอายุเฒ่าคือสาวโคราชนี่แหละค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ สาวโคราชก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้อิหยัง มื้อนี้ก็ <coughs> เลิกเรียนมาก็ กินโรตี <laughs> กินโรตีแล้วก็ทอดไก่น้ำปลาแต่ว่าสาวโคราชบ่ได้ถ่ายเพราะว่า มันบ่เหนื่อยค่ะแต่ว่าเวลาไปโรงเรียนมากลับมาเลิกเรียนมามันจะเพลียๆหน่อยค่ะนั่นแหละค่ะสาวโคราชก็มา ทักทายมา บอกเล่าเรื่องราวการเป็นไปของสาวโคราชแต่ละมื้อคือ เริ่มไปโรงเรียนก็ตื่น6 โมงก็ อีล็อกก๊อกแก๊กกินกาแฟแล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์อยู่แค่นี้เฉพาะหน้า เริ่มเรียน ก็ สาวโคราชอาจจะต้องขออภัยหม้องที่สาวโคราชจะตอบคอมเมนต์ช้าไปแน่แต่สาวโคราชพยายามจะ แต่ว่าสาวโคราชพยายามเข้าไปส่งหัวจงหัวใจให้ทุกคนที่ว่าไลฟ์สดนะคะแต่ว่าสาวโคราชจะเป็นคนที่ว่าอ่านคอมเมนต์เรา ตาสาวโคราชตาลายอ่านบ่ได้โดนแล้วสาวโคราชก็ที่เข้าไปบ่ได้โดนแล้วมาเข้าไปส่งหัวใจไปกด ไลก์กดหยังให้แล้วสาวโคราชก็จะออกมาจั่งซี้นะคะไปทักทายพี่น้องสาวโคราชก็ขอบคุณทุก คน พี่ๆเขามีน้ำใจน้องๆนุ่งเขามีน้ำใจเข้ามา หาคนสาวโคราชสาวโคราชก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย